ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับสองเหรียญวันนี้ หน้ากากทองคำนะเหรียญ เหรียญเดียวนะครับ เหรียญเงิน หน้ากากทองคำผมจะดูความระหว่างแตกต่างระหว่าง พระที่ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์มาแล้วพระเก๊พระแท้ตัวหนังสือเส้นสายเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเทียบให้ท่านผู้ชมให้ท่านดูนะครับผมจะขยายให้ท่านดูนะครับได้เหรียญนี้นะครับเหรียญของผมเองนะครับ ที่เขียนว่าพระครูนะพระครูวิราชนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ท่านดูนะครับ ท่านลองสังเกตดูก่อนขั้นแรกก็ดูที่ดวงตาของ เหรียญหลวงพ่อนะครับจะตากลมเม็ดเล็กนะครับเม็ดกลมสวยงามงดงามนะครับ ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญเก๊จะแตกต่างท่านดูเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเลขศูนย์นะครับ สองพันห้าร้อยศูนย์สามนะครับเป็นเลขเป็นโดนัทนะครับ ดูหลายหลายจุดนะครับเดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับไอ้เป็นแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะมีภาพตัวอย่างไม่ต้องบรรยายมากนะท่านตาดี ท่านจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยครับเป็นแบบไหนนี่ครับเหรียญแท้กับเหรียญเก๊จะขึ้นมา แท้กับแท้นะครับสองเหรียญนี้ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์ สามพัน เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยผมเอาเปรียบเทียบให้ท่านดูแท้กับเก๊นะระหว่างนี้ที่หูนะครับที่หูลายเส้น ดี เอ็น เอ จะไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันและก็ไม่ ผ่านการทดสอบและสแกน หาค่าของ โลหะได้นะครับโลหะนะครับถ้าของปลอมเนี่ยจะไม่มีค่าโลหะในขึ้นอยู่ในเหรียญเด็ดขาดครับดูสังเกตดู แดงนะครับสังเกตดูให้ดีระหว่างสองตัวแท้กับเก๊มันแตกต่างกันแบบไหนนะครับผมไม่ต้องพูดมากนะครับให้ท่านลองสังเกตดูเองระหว่างเขียนว่าแดง แดงนะครับแดงตัวเดียวนะครับสังเกตมันผิดกันแบบไหนพระแท้กับพระเก๊นะครับจะมีเขียนว่าแท้เก๊แท้เก๊นะครับนี่ครับนี่ตัวอูนะครับตัวอูด้านหลังนะครับมันเปลี่ยนแตกต่างกันยังไงระหว่างแท้กับเก๊นะครับถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ นี่ตรวจไม่ผ่านนะครับเหรียญนี้นะครับตรวจไม่ผ่านนะครับเหรียญสีแดงตัวอูนะครับ ตรวจไม่ผ่าน นี่ครับ ดูระหว่างดวงตานะครับดวงตาเอานี่นี่มีเลขศูนย์นะครับดูโดนัทนะครับมันจะผิดกันนะครับ ผ่านนี่ผ่านการสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์มาแล้วภาพนี้ผมได้นำมาจาก ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาทำการสแกนผมได้บันทึกภาพเก็บเอาไว้นะครับ ความแตกต่างกันเยอะนะครับเยอะครับผิดเนี่ยเหรียญแท้กับเหรียญแท้สองเหรียญนี้ แท้กับเก๊นะครับท่านดูให้ดีครับนี่แท้กับแท้นะครับแท้กับเก๊นะครับเหรียญนี้นะครับ ตาดีตาได้นะครับ ลองสังเกตดูว่ามันแตกต่างแบบไหนดูสังเกตดูนะครับ ผมจะไม่บอกอะไรมากนะครับ มันผิดไม่ตรงกันเลยนะครับ แล้วก็ตรวจค่ามวลสารโลหะไม่ผ่านนะครับ แต่นี่ผ่านในพระองค์นี้ของผมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับ ที่อยู่ในมือนี้ครับของผมเอง เป็นหน้ากากทองคำเป็นเหรียญเงินนะครับ แท้นะครับ แท้ ถ้าท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ มีภาพดีๆหลายอย่างให้เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มีภาพหลายจุดหลายอย่างนะครับ หลายจุดหลายอย่างที่ผมนำมาลงเป็นภาพสไลด์นะครับ ให้ดูกันจัดๆไปเลยว่าความแตกต่างเนี่ยและดวงตานะครับ แตกต่างกันดวงตาปากนี่ผมให้ดูเน้นคำว่าแดงตัวเดียวนะครับคำว่าแดงตัวเดียวข้อแตกต่างกันที่ ตรวจไม่ผ่านครับไม่มี ตรวจไม่เจอค่าไอ โลหะนะครับ โลหะในนั้นอย่างน้อยต้องมีถึงเก้าชนิดนะครับ แต่นี้ตรวจไม่ผ่านนะครับ ตรวจไม่ผ่านเช่น